ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าวันนี้อะทุกคนผมกับพี่ร็อคจะไปท่องเที่ยวที่โรงเรียนมัธยมของเกาหลี ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมฮะ โรงเรียนเขาอนุญาตให้หมาไปเรียนได้ด้วย เฮ้อผมจะเป็น husky ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาเครือญาติไปดูกันดีกว่าว่าโรงเรียนมัธยมเกาหลีจะมีบอนชอนต้นฉบับให้ผมกินหรือเปล่า <laughs> จะมีของอร่อยอร่อยอะไรให้กินบ้าง ไปดูกันเลยโอ้ยพี่ร็อค นี่ไงโรงเรียนเกาหลี
เฮ้ย แกพาฉันมาเรียนทำไมวะเนี่ย ฉันจบไปเป็นหลายสิบปีแล้ว
เรามาเยี่ยมเยียนไงเนี่ยธงชาติเกาหลีเห็นเปล่า
เออ เห็นแล้ว อยากกินหมูย่างเลย
โอ้ยเขาอาจจะมีบอนชอนให้กินก็ได้นะฮะ
เออว่ะ จริงด้วย
เมื่อกี้ผมเบอะพี่ร็อคมีเพื่อนเลือดไหลอยู่ที่ทางเดินน่ะ
ฮะ ไหน
นั่นน่ะเมื่อกี้อะ
เออว่าแต่เออว่าแต่เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้เขาไม่เรียนกันเหรอเขาไปไหนกันหมดเนี่ย
ทำไมเด็กนักเรียนโรงเรียนนี่ถือปืนด้วยอ่ะ
เฮ้ย นี่มันโรงเรียน โอ้โห มีโอ้โหการยิงกันเกิดขึ้น
พี่ร็อคเราต้องออกไปดูหน่อย
ทุกคนที่นี่เป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
เย้ยพี่ร็อค
เฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน นั่นมัน
เออ
ซอมบี้
กันดั้มกำลังฆ่าซอมบี้
โอ้โห มีกันดั้มด้วย โอ้โห
เว้ยเว้ยเพื่อนยิงใส่ผมอ่ะ เพื่อนยิงผมไหม
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ยพี่ร็อคดูในกระเป๋าสิฮะชิงชึง
ชิงเชิง แฟรงค์เอ่ย มาทรงนี้นะ ฉันรู้แล้วแหละว่าเขาให้เราทำอะไร
ทำอะไรล่ะฮะเรียนหนังสือ
บ้าแล้วเขาเอาเอาตัวรอดจากซอมบี้ยังไงล่ะ
เพื่อนฮะมันเกิดอะไรขึ้นโว้ยพี่ร็อคเพื่อนจะแดกผมฮะโอน
นั่นมันไม่ใช่เพื่อน
โอน
โอ้โห เห็นไหม มันคือซอมบี้
ซอมบี้กินได้ไหม
แกก็ลองกินดูสิ
เออโอ้ยแล้วเราต้องทำไงอ่ะพี่ร็อคเราหนีลงไปข้างล่างกันเถอะเยอะ
หมาโง่ ฉันบอกโอ้โห
เพื่อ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 เฮ้ยพี่ร็อคเพื่อนคานมาโอ้โน
โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อนท่าโคตรบีบอยมากๆ คานบนบันได
เย้ยนี่เขายืนดักอยู่ตรงนี้อุ้ยพี่ร็อคธนูผมแรงโคตร
หมาโง่ ทางที่ดีนะ
ฮะ
ทางที่ดีนะหมาโง่
เย้ยเขาว่ายน้ำมาพี่ร็อคเขาว่ายน้ำให้ผมเออเขาว่ายน้ำใส่ผมโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่
โอ้โห โอ้โอ้ หมาโง่แกจะตุยเย่แล้วหมาโง่
โอ้โน นี่โอ้เออ
อ่ะ มา หมาโง่ ทางที่ดีนะ
ฮะ
คือทางที่ลาดยาง
ว้าว ทุย
<laughs> ทางที่ดีเราหาทางออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปกันเถอะฮะ เยอะว้าวพี่สาวลุยเดียว
เฮ้ยนั่นมันนั่นมันนางเอกซีรีส์เรื่องมัธยมซอมบี้นี่นา
โอ้ยต้องไปขอลายเซ็น
ว่าแต่ทำไมฉันต้องมาหนีซอมบี้กับหมา
โยโฮยพี่รัก
โอ้ไม่ ทำไมฉันต้องมาหนีซอมบี้กับหมาอย่างแกด้วย ฉันจะต้องไปหนีกับหัวหน้าห้องสุดน่ารักยังจะดีสักกว่า
เออ ผมน่ารักกว่า
โอ้แฟรงค์ไม่ไหว เยอะมาก โอ้โห
ว้าวพี่รัก
โอ้โอ้เราจะได้ออกจากที่นี่ไหมเนี่ย
โอ้ย ธนูไม่น่าจะทันการแล้วฮะ sniper ดีกว่าโอ้โยโย่
แฟรงค์ฉันว่าเราหนีดีกว่า
ไม่น่า โอ้ยเราหนีไปทางไหนดีเราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่แล้วเราสู้ไม่ไหวอ่ะ
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้โอ้โหโอ้โห เยอะมากเอ
โย้ย้พี่ร็อคดูดิเขาตามผมเป็นขบวนเลย
ย เขาก็ตามฉันเหมือนกันนั่นแหละ
เราต้องหลบเข้าไปในห้องในตึกดีกว่าฮะพี่ร็อคเออซอมบี้มาทักกบด้วยพี่ร็อค นี่เราต้องหนีมาทางนี้แล้วล่ะ เย้ยพี่ร็อค
เฮ้ย
หนีไปหนีมาไงเรามาอยู่ในที่อะไรไม่รู้
เอาทำไมเราใส่ชุดอะไรวะเนี่ย
มันเหมือนชุดตำรวจเลยนะฮะ
เฮ้ยแฟงข้างหน้าแฟงแฟง
เย้ย
นี่แน่นี่แน่
ตัวอะไรอะ
ฮึฮึ
เย้ยซอมบี้มันตามมาถึงนี่แล้วดูหน้าเขาดี
หน้าเหมือนคน
เขาโกรธใครมาโอ้โน เราหนีเสือปลาจระเข้เหรอฮะ
เฮ้ยเขาบอกให้เราหนีไปทางท่อแฟงโอ้ไม่เจ๊คนนี้มาอีกแล้วเออเออจัด
เยอะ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  นี่แน่ว้าวพี่ลองดูท่าผมดิฮัชโช ฮัชโช
ฮ่าโฮ
โชชีจู
ฮ่าโชฮู้ฮู้
จูโอ้โหกังฟูเจ้าโกโกจูจ้าเรียกผมว่ายิบมันชูชูเจ้าจูจู
นี่เดี๋ยวก็ตุยเย่หรอก
เฮ้เว้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยหืม
พี่ร็อคมีซอมบี้ด้วย
น้ำเขียวเต็มเลย
โอ้ยเราห้ามเหยียบน้ำเขียว
ใช่
โอ้ยโหน้ำเขียวมันไหวออกมาแล้วจ้าจูจูนี่เฮ้อ
โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ยิบมันนะยิบหมา
จ้า เออ เมื่อกี้ผมเป็นลมฮะ
ฉันรอแกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะท่อนี่แล้วกัน
เฮ้ยมีเพื่อนด้วย เพื่อนเพื่อนไปก่อนเลย
เฮ้ยโอ้โหซอมบี้มันโอ้โหซอมบี้มันปีนขึ้นมา หัวใจจะวายเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้
อ๋อผ่านแล้ว
ต้องเดินบนโอ้โหเขาเรียกเหล็กอะไรวะเนี่ยเหล็กเส้น
โอ้โหยเราห้ามลงไปเหยียบน้ำแดงเดือดข้างล่างนะฮะ ว่าแต่ทำไมโรงเรียนมีลาวาด้วยอ่ะเรามาโรงเรียนอะไรกันแน่ฮะ
ใช่ โรงเรียนโซยองซองโยซองเฮเคียวลีจุนเปียว
ฮะ
ไอ
เย้ยพี่ร็อคและยา
เฮ้ยเราต้องกระโดดลงท่อขี้ละแฟง
อ
จำ
ี อีพี่ร็อคลงบ่อขี้ไปแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเหม็นก็ขี้แกอีกแล้วล่ะฉันทนได้แค่นี้เอง
คนฮะพี่ร็อคลงบ่อขี้แล้วเราต้องขึ้นอันไหนอะมันเหมือนกันไหมอะ
ขึ้นมาเหอะเหมือนกันนั่นแหละ
เวอร์ สะบัดกันอีน้ำขี้น้ำขี้
แกเป็นหมาไงฮะสะบัดอย่างนั้นอ่ะ
ก็คือผมเป็นหมา
เออว่ะลืม <laughs> โอ้โหเขาบอกให้ขึ้นข้างบนเพื่อหาทางออกได้เลยว่าแต่ห้ามเหยียบซอสนะ
เย้ยพี่ร็อคข้างหน้าอะไรอ่ะ เย้ยมาแล้วพี่ร็อค
มา เตรียมตัวเตรียมตัว
ผมจะใช้วรยุทธ์ชูจี้ชูชูจี้ชูชู
นี่นะนี่นี่จะอ้าวอ้าว
โอ้ยเราต้องห้ามเหยียบน้ำแดงซึ่งเยอะมากพี่ร็อค
โอ้โหที่เหลือให้เดินนิดเดียวเองแหละหมาโง่อ๋อ
จะโอ้เพื่อนตุเย่พี่ร็อคก็ตุเย่ จ้าอ๋อหมายังไม่ตุเย่ จ้า บ้าวหมารอดเว้ยพี่ร็อคซอมบี้หล่นใส่หัวเต็มเลยโอ้โนโอ้โนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาตกใจข้างบนนั่น
โอ้โหสงครามนี่มันสงครามชัดๆ
นี่น่า จู้จู้จู้เฮ้ยพี่ร็อคซอมบี้มันอ่อนดอยจู้จู้จู้
<laughs> เดี๋ยวนะซาวดาบของแกเนี่ยมันไม่น่าใช่ไม้เบสบอลนะ
ชอบ ฮะจู้เจ้าจ้า
โอ้ยอะไร
เจ้าโอ้ยผมโคตรเท่พี่ร็อคจู้
โอ้โหแฟรงค์รีบหนีเหอะโคตรเยอะไม่ไหว
จู้จู้เพลงดาบล่องน้ำเพลงล่องน้ำเพลงดาบล่องน้ำนะป่าชู้ว้าวไว้จู้จู้
มาโง่รีบเข้ามาเร็ว
เข้าไหนอ้าว เข้าตรงนี้เหรอคะ
ประตูนี่แหละแกจะตายแล้วเนี่ยชู่จะชู่โชแท้วอยู่นั่นน่ะ
เว้ยพี่เรามันตามมา
แกดู เอช พีตัวเองบ้างนะชู่ชู่ชู่แท้วอยู่นั่นแหละ
จู้จู้ เออใจผมสู้ไงฮะ เยอะเออพี่ล็อกเออ
นี่อ่ะ
ตกตึกแต่เอ้ยตกใจตกใจเว้ยพี่ล็อกซอมบี้กัดตูด
มาโง่รีบตามมาแล้ว
เออพี่ล็อก เฮ้ยพี่ผมผมไม่ได้กระจอกขนาดนั้นนี่นะ
เฮ้ยดีมาก
ฮัลโหล อย่าดูถูก
เอ้ย
husky เออตุยเยคือ
<laughs> โถช้าง
ใครทำบันไดเนี่ยทำไม่ปลอดภัยเลย
เอ้ย
ทำบันไดให้มันปลอดภัยหน่อยพี่ร็อคผมเห็นนะฮะเว้อผมได้แล้วผมผ่านแล้ว
มามันขึ้นบันไดอีกเองได้ก็ไม่บอกเธอเอ้ย
ว้าว เยอะ
เฮ้อเขาบอกให้ไปทางห้องสมุดแต่ว่าห้ามโดนเชลฟ์หนังสือเราต้องเดินอย่างระมัดระวังเราต้องห้ามแตะอะไรทั้งนั้นเลยล่ะไม่งั้นเราจะตุยเย่
ห้ามโดนเชล เออ
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
เออ เฮ้ยพี่ร็อค
<laughs>
อาวุธเราไปโดนก็ตัวแย่ฮะ
ฮะห้ามอาวุธโดนด้วยเหรอ
เมื่อกี้อะ เมื่อกี้ไม้เบสบอลผมไปโดน
เสียงฉันหลงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อเห็นไหมเนี่ยรอบนี้เออ
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
อันนี้โง่ล้วนๆแฟรงค์
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แฟรงค์แกดูแล้วนำไปใช้นะก็ต้องโอ้โห <laughs> มีซอมบี้ฮอกวอตส์อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ทำไม เออ
ค่อยๆเดินค่อยๆกด ดับเบิลยู เข้าใจไหม
เพื่อนก็ตัวแย่เหมือนกันเนี่ย
อย่าให้ปลาย แขนเสื้อไปเฉี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเอ้ยเอาเอาเอา นี่แน่
ต้องเดินแบบเงึกงึกงักงัก
นี่ทำไม
มันเป็นเงึกงึกงักงัก
ด่านนี้นะนอกจากจะต้อง
เย้ยพี่ร็อคซอมบี้ซอมบี้อยู่บน
ก็ใช่ไง
บนบนตู้
ซอมบี้ฮอกวอตส์
เออ
นี่ฉันรอหน้าทางออกนะ
โอ้โนซอมบี้ ชอชูฮชู ฮ่าฮ่า
เคล็ดลับก็คือแกสามารถโดนซอมบี้กัดได้หลายทีแต่ถ้าแกโดนด่านนะแกจะทีเดียวตายเลยแหละ
เออ เฮ้อพี่ร็อค
อ้าวมาแล้วเหรอ
หลังจากตุยเย่แบบบุฟเฟ่ผมก็ค้นพบวิธีเอาหน้าไถกำแพง
<laughs>
โอ้ยแล้วเนี่ยวายพี่ล็อก
ว้าหุยเพื่อนแกมาโอ้โหซอมบี้ฮอกวอตส์
เออซอมบี้แฮร์รี่พอตเตอร์ไงเขามาอยู่ในโรงเรียนเกาหลีอ่ะ
นักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เห็นมีใครเลยเว้ยนี่ไง
มาอีกแล้วเพื่อนแกเนี่ย
อย่าวิงกาเดียม
แฮร์รี่พอตเตอร์เออ
เออ
รีบขึ้นกันเถอะโรงอาหารเขาบอกว่าห้ามเหยียบพื้นเป็นอันขาดให้เหยียบอยู่บนโต๊ะเท่านั้น
โอ้ยผมไม่โดนตีเหรอเจ๊เจ๊ไม่ให้ผมขึ้นโต๊ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เจ๊เจ๊แกไม่อยู่เอาตัวรอดให้ได้จากซอมบี้ก็พอแล้ว
เยอะ พี่ร็อคดูซอมบี้ที่นอนอยู่นั่นสิคะ
โอ้โห นอนอาซามาก
ทำไมตัวเขาสีเทาขนาดนั้น จ้า
นี่นะทีเดียวผ่านเลย
วิว เขาบอกว่าห้ามโดนสีเขียวเว้ยพี่ร็อคพื้นมันหล่นด้วยอะ
ฮะอย่าโดนสีเขียวนีออนต้องรีบไป
เฮ้ย
ไอ้เพื่อน
เฮ้ยโอ้เราต้องรีบไปพี่ร็อคพื้นมัน พื้นมันหล่นโอ้โนซอมบี้พี่ร็อคซอมบี้กัดตูดผมนี่นะฮัชูชาชุย
เอ้ย อ๋อปัง
ซอมบี้เพิ่มเลยนี่นะชาชาชูชา
มาแล
ฮัส้กี้
ว
ชา
สุดยอดยิบหมา
เยี่ยมหมา
ไม่ดูดูเลือดตัวเองเลยจะตายอยู่แล้ว
เอ
โอ้โห นี่มันสนามกีฬา
สนามที่มีแต่ซอมบี้
เขาบอกให้ปีนขึ้นเหล็กไปเลย
โชโอ้ยพี่ล็อกผมติดเชื้อพี่ล็อก
นี่นะอย่าทำหมาฉัน ไม่โอเคเดี๋ยวส่งคอให้นี่นะอือนี่นะนี่นะ
ทุกคนนะดูดิผมหน้าเป็นซอมบี้ไปแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่
พี่ล็อก
ฉันจะช่วยปลดทุกข์ให้แกเอง
เดินแบบ slow motion พี่ล็อกพี่ล็อกจะตีผมเหรอคะ
<laughs> แฟง
เฮ้ยถ้างั้นซอมบี้เขาก็ต้องไม่กัดผมดิผมเป็นพวกเดียวกับเขาแล้ว
นั่นดิโอ้โหจูบ <laughs> แกจูบกับซอมบี้
เออ ผมเป็นเหมือนหัวหน้าห้อง ฮ่า
โอ้โหปีนโคตรเร็ว <laughs> แกจะเดินให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ก็ผมเป็นซอมบี้ผมเดินเร็วสุดได้แค่นี้ตืดตืดตืด
พี่ครับพี่ slow life มากนะครับพี่หมาแฟรงค์ครับ
ผมเริ่มมีอาการ หิวข้าว
ไม่ไม่ไม่แกไม่จะตีแกไม่
ผม ต้องการบอลชอน
เออเดี๋ยวนะซอมบี้ที่ไหนแดกบอลชอนวะ
ผมเป็นซอมบี้แต่ผมยังเป็นหมาสติแตกสุดหล่ออยู่
แฟรงค์ฉันมีวิธีทำให้แกกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมด้วยแหละ
ทำยังไงฮะ
ตกลงไปซะนี่เนี่ย
โอ้ยถ้าผมตกลงไปผมจะหายเป็นซอมบี้เหรอฮะ
ใช่แล้วล่ะไปมอบซะเถอะ
จ้าอ้าวไม่เห็นจะหายเลยพี่ร็อค
อ้าวไม่ตุยเย่เหรอ
แล้วนี่อะไรอะแก๊งเต้นระบำซอมบี้เหรอฮะ
<laughs> ฉันไม่รู้จะช่วยแกยังไง
เออ
เออตอนนี้ฉันก็เป็นซอมบี้เหมือนแกแหละ
โอ้พี่ร็อคเราเป็นซอมบี้กันหมด
<laughs>
เออ
โอ้โหดูแววตา <laughs> เหมือนคนเหมือนคนเมายากันยุง
ตูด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 
slow motion สุดๆหมาโง่ถ้าเราตุยเย่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ตูด ตูดตูด ผมก็ไม่รู้ที่แน่ๆเออโอ้พี่ร็อคโอ้ อยู่ดีๆผมก็ตัวเย่โอ้โนพี่ร็อคพอผมตัวเย่แล้วผมก็กลับมาเป็นหมาเหมือนเดิมพี่ร็อค
เออฉันก็ตัวเย่อ่ะฉันได้กลับเป็นคนแล้วเย่
เว้ยพี่ร็อคเรามาถึงตรงนี้ได้แล้ว
และที่สำคัญเราหายเป็นซอมบี้แล้วเฮ้อ
ฮ่ากลับมาเป็นหมาแฟงสุดหล่อหมาสติแตกอีกแล้ว
มันต้องเป็นเพราะน้ำลายเชื้อหมาบ้าของแกเนี่ยมันแรงกว่าเชื้อซอมบี้แน่ๆเลย
เออแน่นอนอุ้ยพี่ร็อคมันเสียวตูดอะ
เฮ้ยโอ้โหแฟรงค์ข้างบนเป็นเขาวงกตแหละ
เย้ย
เยอะ
แล้วเราจะรู้ทางไหมอะ
แล้วก็ต้องเดินไปเลยโอ๊ยเออสวัสดีเพื่อน
เยอะ
เราไปตีเราไปตีหัวเพื่อนกันเถอะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ใครอะ วายโชชาทู
นี่ไงมีบันไดอยู่
ไหนอู้เพื่อนบอกทางขอบคุณฮะ
ตกใจเลยขึ้นมาเจอเพื่อนนึกว่าซอมบี้
เออเพื่อนตัวเย่ฮะ
เออเราเห็นเขาตัวเย่แล้วเราจะต้องมีตัวเย่ตาม
โอ้ยมันกระโดดยะเออลาก่อยพี่ล็อก อู้มันต้องกระโดดเยื้องเยื้องอะพี่ล็อก
มันต้องกระโดดเฉียงเฉียงใช่ไหม
ชะ มันต้องชี้เฉียงเฉียงว้าวผมผ่านแล้ว
อ้าว มันต้องฉี่เฉียงเฉียงอ๋อมีหน้าละแกถึงผ่านเพราะแกฉี่เฉียงเฉียงไงล่ะ
ผมรอที่ท่าน้
ท่าน้ำบ้าบอ
เออลาก่อยพี่ร็อค
ทำไมแอร์ร้อนๆอีกล่ะ
พี่ร็อคเออ พี่ร็อคสู้สู้ พี่ร็อคสู้ตาย พี่ร็อคตายตาย
ยังไม่ตาย
ตายก่อนสู้
ยังไม่ตายนี่เนี่ย
ว้าวไปกันต่อเลยเย้ยอะไรอ่ะเขาบอกว่าห้ามเหยียบพรมอ่ะพี่ร็อค
เฮ้ยนี่มันห้องอัดที่ที่มัธยมซอมบี้เขาขังขังเพื่อนคนหนึ่งไว้นี่นา
โอ้ห้องอัดเสียงเหรอฮะ
เออมาร้องเพลงกันดีกว่ามา
ฮ่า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 ออกซิงเกิลได้ไหมฮะ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกได้ออกได้แฟรงค์ออกจากห้องนี้ไปซะเถอะ
เออเฮ้อ ทุกคนฮะเราต้องหนีออกจากที่นี่เพราะที่นี่มีซอมบี้เต็มไปหมดเลยฮะขอบคุณฮะ
กูไปแล้ว
เฮ้ยพี่ร็อครอหมาด้วย
มาแล้ว
ไปไงอ่ะโอ้นี่ไง
เย้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้
พี่ร็อคโว้ย
โอ้
เพื่อนเพียบ
ไม่
ไม่นะถูกชะถูกหมาสู้เออ
จะปะวะจะปะเกือบตุยเอ้ยยังไม่หมดอีกอ่ะโอ้ยไอ้จะปะวะ
พี่ร็อคพี่ร็อคจะตุยเย่
เออ
ถูกชะถูกชะ
โอ้ไม่แฟง
ฮะถูกชะถูกฮัสกี้ต่อสู้เออเจอเออ
เออ
ถูกชะถูก
ไอ้ยาเอาจ้ะ
โอ้ยพี่ร็อคเออ พี่ร็อคดูเหมือนว่าเราจะต้องต้องโกยเอาฮะ
ไปเร็ว
คืนฟันอยู่อย่างนี้ชาติหน้าก็ไม่เสร็จฮะ
ไปเร็ว
โอ้ยโยเพียบเลยอย่า
เฮ้ยรอดแล้ว
เย้ยอะไรอะกำแพงถล่มโอ้ยมันเข้ามาได้ด้วย
โอ้ไม่
โอ้โนโอ้โนมากันเป็น
นี่มันนี่มันกุยน้ำหรือเปล่า
ไม่น่ากระโดดจู
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ร็อคซอมบี้เจนนา
ซอมบี้เจนนา
นี่มันซอมบี้เจนนา
นี่แน่นี่แน่นี่น่าจะ
ทำไมมีเจนนาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะแล้วเราจะสู้เจนนาได้ยังไงเจนนาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ฉันมีข้อเสนอแหละแฟรงค์
ฮะ
แกยอมตายแล้วให้ฉันหนีไปซะดีกว่า
เออ
เจนนาอยู่ไหนนะ
นี่ไงเจนนาจ้า
เจนนา
จ้าว้าวผมตีเจนนาได้
ซอมบี้เจนนา
ผมพิชิตซอมบี้เจนนาได้ด้วย เย้ยพี่ร็อค
กุยน้ำ
โอ้ no
ไอ้กุยน้ำไอ้เออ จะถึงอยู่แล้ว
มาแล้วยังจะเจออีคนนี้เออ
มาโง่แกลองมองไปข้างบนตึกดิ
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เอ้ยเราจะต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านนี่นะคืนตีเราก็ตุยสิฮะเราต้องหนีมันแล้วเอออย่าเออเออเออ
ไอ้เชื่อใช่ปะ นี่แหละแฟงโอกาสนี้แหละ
โกย เอ้ยมันตามมาแล้วกระโดดเป็นจิกโจ้
นี่นะ
นี่ไงพี่ร็อค
นี่แน่
ไอ้ยา
นี่นะ
อย่าทำ
ตายซะกุยน้ำตายซะเออมันจะตายแล้วไป
นี่เย่ตายหมดทุกคนเลย มันตายแต่เราก็ตายด้วย
แฟงเร็วเร็วเร็ว
โอ้มาสองตัวเลยพี่ร็อค
กระโดดกระโดดทางออก
ดึงดึง ว้า เออเออเออเฮ้ยพี่ร็อค
เส้นยาแดงผ่าเจ็ดแปดเก้า
พี่ร็อค
ว่าไงฮะ
ชิงชึ
ชิงเจิง
ง เราถึงทางออกแล้ว
แต่ว่าเราจะไม่กลับบ้านง่ายๆเราจะไปบูลลี่ซอมบี้กันยังไงล่ะ
วู้ฮู้
แน่จริงก็มาเดแน่จริงก็มาเด
แน่จริงก็มาดิ วู้ฮู้ เมื่อกี้จะกินเราเหรอ
นี่นี่ เฮ้นี่ไงกุยนำฮ่าฮ่าเว่
เฮ้ยพี่ร็อคดูดิดูดิเขาอยากกินผมกันมากเลย
โอ้ยแบบ หุย มาโง่ฉันเกือบโดนกุยนำฆ่าตายกลางอากาศ
ฮะ พี่ร็อคดูดิ
อุ้ยเหมือน World War Z เลยแฟรงค์ต่อตัวมาพยายามจะกินเราอะ
โอ้เขาอยากกินผมโอ้โหเขาต่อได้พี่ร็อค
โอ้ โหกายกรรมกวางโจว
ว้าว
ซอมบี้กายกรรมสุดยอด
น่ากลัวสุดๆ
นี่เราสามารถบินขึ้นไปบนดาดฟ้าได้เลย
ฟูชี กลับบ้านกันเถอะพี่ร็อค
ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เว้ยเดี๋ยวผมจะขับเครื่องบินให้เอง
ได้เลยหมาโง่
รับรองได้ผมจะพาพี่ร็อคไปถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ Let's go.